เงินหมดเน็ตหมดนะครับวันนี้ทรูให้ยืมก่อนนะครับเงินหมดเน็ตหมดกดยืมก่อนได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นเงินหมดนะครับให้กดดอกจันแปดสองเจ็ดกดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก แล้วถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตหมดนะครับสามารถกดยืมได้ที่ดอกจันแปดสองเก้าแล้วก็กดสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับสำหรับลูกค้า ทรูมูฟ ห้าจี นะครับ เน็ตหมดไม่ต้องห่วงเงินหมดก็ไม่ต้องห่วงนะครับสามารถกดยืมได้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งทุกเบอร์เก่าและใหม่นะครับสามารถกดยืมได้นะครับทั้งเน็ตและก็เงินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะค้างนะครับเบอร์ไว้ตรงนี้รูปภาพตรงนี้นะครับนานๆเลยนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ จดหมายเลขหรือแคป หมายเลขที่กดสำหรับการยืมเงินนะครับ และก็สำหรับการยืมเน็ตนั่นเองนะครับสำหรับลูกค้า ทรูมูฟ นะครับ เงินหมดเงินหมดเน็ตหมดไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นกังวลนะครับยืมทรู จ่ายก่อนอ่าใช้ก่อนจ่ายที่หลังได้นะครับสำหรับ อ่า ทรูมูฟ เอส นะครับวันนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ อ่ากดยืมเน็ตยืมเงินก่อนได้เลยนะครับท่านผู้ชมอ่าหากใครไม่ทันก็แคปไว้เลยนะครับ อ่าหรือจด อ่า หมายเลขที่สำหรับ ใช้ยืมเงินแล้วก็ยืมอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เราจะค้างไว้ประมาณอีกสักประมาณสองนาทีนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้กดกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่าอย่าลืมนะครับ